สวัสดีครับทุกคนครับผมกลับมากับ Mash Gamer นะครับผม มาเล่น God of War ภาค สี่ กันต่อเลยครับ เราจะไปที่ Alfheim นะครับผมคราวนี้ผมจำได้วันนี้จำได้ ก็ อัปเกรดของอะไรเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามาดูซิว่า เราจะไปทางไหนนะครับ มีอะไรให้เราอัปเกรดบ้าง อ่า อุ้ยสวย จัง
Wait, was that Sindri?
To work we go.
อืม Waist Armor เหรอ อ่ะ Waist Armor มีอะไรที่เราอัปเดตได้บ้าง ไม่มี ช่างมัน ไป กันไปกันไปกัน
That's fine. Always happy just to chat.
เราต้องหาเหรอ นี่คืออะไร นี่คืออะไร เอ เราต้องไปทางนี้
Look, there's a boat tangled up over there.
นี่ต้องมางี้ แหม ต้องงี้เลยวะ แล้วยังไงต่อ นี่อะไร ยก ทำไม อ๋อโอเค จะเอาเรือไป จะเอาเรือขึ้น จะเอาเรือลงน้ำ
What'd you say?
I said nothing.
ผมไม่ได้พูดอะไร
Really? Okay.
ไอ้นี่ก็แหม หูฝาดจริงๆ ไอ้ลูกกูนี่ โอเค ไป
Did your mother speak of this realm?
แม่เธอ ได้พูดเกี่ยวกับโลกนี้
Not much.
โลกใบนี้ไหม
Just that since the elves are always fighting over the light, they kept them isolated.
อืม มันคืออะไรวะ อะไรอะ Uh, drink uh, a drink of dew in the world brings lasting benefits cool down permanently ไม่รู้เว้ย เข้าถ้ำเหรอ
Huh?
Again, I said nothing.
อะไรของมึง ผมไม่ได้พูดอะไรเลย
Really? Could have sworn you said something.
อะไรวะ
What is it, boy?
อะไรอ่ะ
Oh!
หูเหรอ หูอื้อ
Voices! You don't hear that?
พ่อไม่ได้ยินอะไรเลยเหรอ ไม่เลย
Mm. It's going away now.
อ่ะไปแล้วอ่ะ
It was screaming.
เหมือน
Lots of voices. Angry.
มีคน เสียงดังตะโกน
You really didn't hear that?
พ่อไม่ได้ยินเลยเหรอ ไม่ได้ยินเลย ไอ้นี่มันเริ่มแปลกๆเลยนะ
Evil.
มันแบบเลวร้ายมากเลย แปลกจัง อืม เริ่มแปลกๆแล้วว่าเฮ้ย อาเทรียสนี่มันมันมันมีพลังวิเศษอะไรหรือเปล่า หรือว่ายังไง หรือมันป่วยหรือเปล่า
Look, should we try talking to them?
ดู
No.
เราต้องพยายาม คุยกับเขาไหม
But maybe they need help.
They do not stop us, so they do not concern us.
แม่งวิญญาณทั้งนั้น
They do not concern us.
Maybe.
อย่าสนใจ อย่าไปเสือก แม่งสองลูกซะ เอ๊ะอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ อุ๊ย มีหน้าคนด้วย นั่นไง
Ah, that must be the Ring Temple.
ใช่ปะ Lake of Light ไปทางนู้น กูว่ามันไม่ง่ายอย่างนี้นะ ต้องต้องมีสัตว์ประหลาดหรืออะไรแน่ๆ ไปไปเถอะไม่เป็นไร มันสวยอะ ฉากก็สวยอะไรก็สวยนะ แต่ว่า
It's sad the elves can't work things out. Alfheim's such a beautiful place, but war makes it. The blue door! That's gotta be the entrance. Let's go!
อ่ะ Blue Door Blue Door
Careful, boy.
What are they doing?
อื ม
The bridge is gone. They covered the crystal with that stuff. Why?
To prevent reinforcements.
ลืมของ เอาแล้วนั่นไง เอา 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 อะไรวะ เอา เฮ้ย โอ้โห มึงฟาดกูซะ เอา เอา เฮ้ย มันฆ่ายากจริงๆเลย เฮ้ย พวกนี้ เอา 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 โอ้ย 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 เอา เอา อือหือ อือ โอ้ย มันยากจริงๆวะเฮ้ย โอ้โห เออ เอา ยังไง เอามา หมดหรือยัง โอ้ หมดหรือยัง แม่ จะฆ่ากูเลยนักหนาวะเนี่ยพวกนี้ฮะ โอ้โหเลือดกูก็จะหมด
Maybe we can fix the bridge from down there?
คืออะไรวะ
Okay, so that did something, I think.
ไอ้เชี่ยอะไรอีกเนี่ย อ้าว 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 โอ้โอ แม่งเอ้ยตายเลย ชิบหายแล้ว ทำอะไรได้เนี่ย โอ้ อืม โอเคเอาใหม่ มัน มันต้องทำยังไงอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเรา อ่ะ กดลง อย่างนี้เหรอ มันเหมือนไว ไวกิ้งเลย
Okay, so that did something, I think.
แล้วก็มีใครมาอีกไหม นั่นไง อ่ะ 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 หมดแล้วเหรอ
What's the problem?
We do not belong here.
อืม มันทำยังไง
Wait, combined together like that, they kind of look like a rune. But it doesn't make sense.
อ๋อ
Come, back to the boat.
What's that?
อืม ไปทางนู้นเหรอ อืม ไป
It's sad the elves can't work things out. Alfheim's such a beautiful place, but war makes it ugly.
You see with the eyes of a child. In war, a soldier sees beauty only in the blood of his enemy. The rest of him is lost,
มันคืออะไรวะ
sometimes never to return.
You know about war, don't you?
Enough. Stories are for the boat. We...
Father, the pillars and ring form an elvish rune.
อืม มัน ยังไงอีกอะ
What does it ask?
Without me or within me, death is sure.
ต้องทำอะไรวะ
Yet within you, I am life most pure. Yep, it's water, all right. Ugh!
อ้าว อีกแล้วอาเทรส
Boy!
It was the voices again, but different voices. Less angry.
อ้าว
They were asking for help.
มาเทรส ทำตัวแปลก
We are here for the light. I do not care who they are, nor what they want.
You never cared about anything.
ๆ
You have something to say?
ไอ้เชี่ย
No.
ผมพ่อไม่เคยสนใจอะไรอยู่แล้ว
Luger. What's happening? Whoa!
โอ้โห เปิดไบฟอส
Look what we found!
เยสเค มันยิ่งใหญ่มากเลยเกมนี้
Father?
Yes.
พ่อ
The voices I heard, um,
มันคืออะไร เนี่ย
it's hard to make out, but way in the back I'm pretty sure I heard Mother.
That is not possible.
But I know what I heard.
Atreus, enough.
โอ้โห Ring Temple Trench เชี่ย
He looks different.
อะไรอะพวกมึงอีกแล้ว
Look at those horns.
โอ้ย
Behind me, boy.
ไม่เหมือนแอตแลนติสเลย อะไรอะ
That can't be good.
อ๋ออ้าว อ้าว อ๋อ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 อ้าว อ้าว เฮ้ยชิบหายแล้ว อะไรเนี่ย อ้าว เชี่ยเฮ้ย อ้าว เนี่ย เนี่ยมัน อ่ะ ต้องตายก่อนแน่เลย อ่ะ อ่ะ มันต้องหลบแล้วก็ยิง อ่ะมาโอเคได้แล้ว ไอ้เชี่ยเอ้ยหลบไม่ทัน ตายห่าแล้ว อ่ะ ตายไหมตายตายไม่ตายไม่ตาย โอ้ยตาย โอ้ย แม่งชอบตายแบบโง่ๆแบบนี้คือ มันมี control เยอะนะครับผมจะบอกไว้เลย อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว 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 อ้าวฟาดฟาดฟาดแล้วก็ยิงแล้วก็ฟาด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 แล้วก็ โอ้โอ้ยนั่นไง ฟาดฟาด อ่า โอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยทำไมมืดจังอะ โอ้ย โอ้โหโอ้ย อ้าว มันยากเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ ฟาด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 โอเค อ่าหมดไปหนึ่งอ้าวไงอีกไงอีก อ่ะ เชี่ยเอ้ยมันไม่ง่ายนะเนี่ย อ้าว โอ้โหตายเลย เชี่ย คือจะจะปราบพวกนี้ยังไงเนี่ย อืม อ้าว อ้าว มันต้อง อ๋อล็อกก่อนล็อกก่อน อ่า โอ้โห ไม่ไหว อืม อ้าว โห เฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว โอ้ มันไม่ใช่แล้วเนี่ย เฮ้ยมัน โอ้โห ชิบหายแล้วอะไรเนี่ยมันทำไมมันยากอย่างเงี้ย โอเค เอ้ยเอาละ เอาละ เอา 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 โอ้ยโอ้ย เอาเอาเอา เอาเอาเอา เอาดิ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  เอา เฮ้ยต้องใจเย็นๆ อ้าว โอ้ย อ้าว เดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดเรา โอ้โหไม่ได้จริงๆนะเนี่ย มันไม่ได้อ่ะ โอ้ย เฮ้ย นี่มันไม่ได้เล่นยากเลยนะเนี่ย มันเป็นลูกกระจอกธรรมดานะเว้ย ยังไงวะเนี่ย ยังไงยังไง ยังไงเนี่ยยังไง อ้าว อืม โอ้โห ตายห่าแล้ว อ้าว หมุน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 ลองหมุนดิ หมุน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 ไปเรื่อยๆดิ ถ้าหมุนไปอย่างเงี้ย ถ้าหมุนไปอย่างเงี้ย อ้าว ไม่กันไม่กันแล้วก็หมุนหมุนดอชไม่ได้ไม่ทันอ่ะ โอ้ไม่ทันว่ะเฮ้ย อ่ะ โอ้โห เฮ้ยชิบหายแล้ว ไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ยสามตัวนี้มันยากมากอ่ะ เฮ้ย มันยากได้ยังไงวะนี่ขนาดนี้ โอ้ ต้องต้องค่อยๆคิดแล้วต้องค่อยๆ อ่าโอเค ตีตัวเดียวก่อนนะ อ่ะฟาดกันฟาดก่อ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 น อ่ะโอเคไปไหน อ่ะฟาดคาตายไปหนึ่งนะ โอเคอ้าวหมุนก่อนหมุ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 นโอ้โหมีทั้งสี่ตัวอ่ะ อ่ะโอเคหมุนไปทางนี้ อึ๊บอ่ะอ่ะโอเคฆ่าตัวนี้แล้วกัน อ่าโอเค อืม อ่ะ ยังไง โอ้โห มันไม่ง่ายเลยเนี่ย อ่ะ โอเคหมดไปหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคอันนี้หมดแล้ว อ่ะ อ่ะ อ๋อโอเค โอ้โอไปไปนู่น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  อ่าโอเคฟาดก่อนฟาดก่อน อ่ะฟาดฟาด ฟาดไปก่อนนะอ่ะฟาด อืม อืม อ่ะ โอเคเราใช้ โอ้ตายเลย หูยสี่ห้ารอบแล้วเนี่ยกว่าจะฆ่าได้เนี่ยกว่านี่ยังฆ่าไม่ได้เลยอ่ะ ทำไมมันยากจังอ่ะ อ่ะโอเค อ้าว เดี๋ยวก่อนนะเราเราต้อง ผมจะลองใช้แบบหมัด อ่าอ่าโอเค อ่ะ ตายไหม อ่ะหมัดหมัด อ่ะ อ่ะหมัดยังไง โอ้โหมันเยอะนะ อ่ะ อ่ะโอเค โอ้ยชิบหายแล้วนี่นะเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งดิ อ้าว เฮ้ยทำไมมันวิ่งมั่วอย่างนี้วะ โอ้ใครมาจากไหนอีกอะ เฮ้ย อีตัว ตัวร้ายนี่มาด้วยเหรอตัวตัวยักษ์อีกตัวหนึ่งมาด้วยเหรอเนี่ย โอ้ไม่ ไม่ ไม่ เอา ชก เอา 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 อืม ยังไง โอ้โห อ่ะ อ่ะ ใครอีก เอ้ยนี่แน่ อ้าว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  อ้าวไป อ้าว เอาดิเร็ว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 เอา เออ ถ้าไม้ตายไปเลยเอออย่างนั้นแล้วก็มาอีกไหน อ้าวโอเคอ้าว อ้าวชกปัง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  ผมมันมาเยอะจังวะเฮ้ย โอ้โหโอ้โห แม่งไม่ใช่แล้ว แม่งไม่ใช่แล้ว โอ้โหกูจะใช้ อ้าว อ่ะ อืม ได้ป่าวะ ได้เปล่า โอ้ย อ่ะ เอ้ยแม่งเอ้ย ตายอีกแล้วอ่ะ โอ้ โอเค นี่เล่นไปเป็นสิบรอบแล้วนะ หมดหรือยังโอ้โห อ้าว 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 ยังไง อืมอืมอืม ยังไง โอ้โห แม่งยากมากอ่ะ ยากเป็นบ้าเลยอ่ะ โอ้โหยากเป็นบ้าเลยเนี่ย เฮ้ยมัน ได้ยังไงวะ ยากขนาดนี้เนี่ย โอ้ย ไม่นึกว่ามันจะยากขนาดนี้เนี่ย สี่ตัวเลยอ่ะ โอ้โห อ่ะ โอเค เหลืออีก เอา ยังไง เอา เอา ตายไหม ไป ไปตาย โอ้ นี่คือ โอ้โห อะไรวะ ยากขนาด นี้เลย
Stay away from those cages.
Wonder why they're locked up.
Be ready.
What? You okay?
อ่ะเอ้ยอะไรมาอีกอะโอ้ยมาอีกแล้วโอ้โหโดนฟาดเทียวตายห่าเลย เย็ดเข้ มันต้องแบบนี้สิ อย่าบอกนะต้องเริ่มจากตรงนู้นใหม่ตายเลยนะ เออ
Stay away from those cages.
Wonder why they're locked up.
มันต้องต้อง ต้องเปิดเหรอ ต้องเปิดด้วยเหรอ อ่ะ
Be ready.
What?
เอ้า ฟาดฟาดอ้าวโอเค ยังพอได้อยู่ มีมาอีกไหม
Hope that was worth it.
ยังไง อะไรอีกอะ ไม่มีแล้วเหรอ เราขึ้นมาตรงนี้ ใช่ไหม
Atreus, follow me.
โอเค
Sorry, I got distracted.
ว้าว ไอ้ยามาอีกแล้วเหรอ